นี่นะครับตัวกล้องดูเท่มากเลยนะ ถ่ายรูปเซลฟี่แล้วกันนะครับผม เสร็จแล้วนะครับก็คมชัดใช้ได้เลยนะ นี่นะครับ สวัสดีครับ ผมบอย BORN TO BEER นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวกล้องรุ่นใหม่ของ Kodak นะครับ ตัวนี้มีความพิเศษอยู่ที่มันเป็นแบบ 2 in 1 นะครับ คือมันเป็นได้ทั้งกล้องถ่ายรูปแล้วก็เป็น Printer ได้ในตัวนะครับผม คือเราสามารถใช้มันถ่ายรูปแล้วก็สามารถปริ้นรูปออกมาโดยทันทีทันใดได้เลยนะครับ หรือว่าจะเอาไปเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือผ่านแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็สามารถเลือกรูปในโทรศัพท์มือถือแล้วก็ปริ้นออกมาด้วยก็ได้นะครับ ตัวนี้ชื่อเต็มๆของมันก็คือ KODAK Mini Shot 3 Camera and Printer Combo Retro นั่นเองนะครับผม ชื่อค่อนข้างยาวพอสมควรนะครับ ก็เซตนี้มีวางขายอยู่ใน Lazada นะครับ ในราคา 5,090 บาทนะครับผม ในตัวเซตก็จะมีกล้อง 1 ตัวนะครับ ในกล้องก็จะมีหมึกแล้วก็กระดาษปริ้นให้ 8 แผ่นนะครับ แล้วเขาก็ให้กระดาษปริ้นเพิ่มมาอีก 2 กล่องนะครับ 1 กล่องก็จะสามารถปริ้นรูปได้ 30 รูปนะครับ รวมทั้งเซตเนี่ยก็จะสามารถปริ้นรูปได้ 68 รูปนั่นเองนะครับผม สินค้า Made in Korea นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกันเลยนะครับผม แต่เปิดอีกครั้ง <laughs> ข้างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีตัวกล้องนะครับผม ตัวกล้องดูเท่มากเลยนะ แล้วก็จะมีคู่มือนะครับ เอกสารรับประกันนะครับผม สินค้ารับประกัน 1 ปีนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จ สายคล้องมือนะครับ โอเค ประมาณนี้ ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า C300R นะครับดีไซน์ของตัวกล้องก็จะสมชื่อนะครับ มีความเรโทรคลาสสิกแบบเท่ๆนะครับผม ผมคิดว่าเขาออกแบบได้เจ๋งมากเลยนะ ตัวนี้มีความละเอียดอยู่ที่ 10 ล้านพิกเซลนะครับ ด้านหน้าก็จะมีกระจกเล็กๆเอาไว้ถ่ายเซลฟี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเลนส์นะครับผมมีแฟลชในตัวนะครับ ปุ่มใช้งานด้านบนก็จะมีอยู่ 2 ปุ่มนะครับ ก็จะเป็นปุ่ม power แล้วก็ปุ่มชัตเตอร์นะครับ เวลาเราถ่ายรูปเรากดปุ่มนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมี viewfinder เป็น LCD 1.7 นิ้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มควบคุมนะครับผม ด้านข้างนะครับ ตรงนี้เป็นช่องเอาไว้ชาร์จแบตนะครับ แล้วก็มีปุ่มเอาไว้รีเซ็ตนะครับผม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นช่องเอาไว้ปริ้นรูปออกมานะครับ Printer ที่อยู่ในกล้องตัวนี้ใช้เทคนิคการปริ้นรูปแบบพิเศษนะครับ ที่เรียกว่า 4 part printing technology นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเปิดสำหรับเปลี่ยนกระดาษปริ้นนะครับผม ใช้หมดก็เปิดตรงนี้เอานี้ออกแล้วก็เอาอันใหม่มาใส่แทนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกระดาษปริ้นที่เขาให้มาในชุดด้วยดีกว่า ก็จะมีมาให้แบบนี้นะครับ เป็น 3 ชุดนะครับ แต่ละชุดก็จะปริ้นรูปได้ 10 รูปนะครับผม กล่องหนึ่งก็จะมี 3 ชุดก็ปริ้นรูปได้ 30 รูปนะครับ ในตลับเนี่ยมันจะมีทั้งกระดาษแล้วก็ทั้งหมึกด้วยนะครับ ก็หมดปัญหาเรื่องความ balance ของหมึกกับกระดาษนะครับ บางคนอาจจะหมึกเหลือกระดาษหมด ไม่ได้ใช้งานนานๆหมึกอาจจะแห้งก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ถ้าใช้งานหมึกหมดกระดาษก็หมดนะครับ ก็หมดพร้อม ๆ กันเลยว่าอย่างนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็กดปุ่ม power ค้างไว้ 2 วินาทีนะครับ ติดแล้วนะครับ ก็ขึ้นว่า Kodak Instant 2 in 1 Square นะครับผม เดี๋ยวมาดูที่เมนูกันบ้างนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะถ่ายรูปแบบไม่มีกรอบเป็น borderless หรือว่า border ก็คือมีกรอบนะครับผม แล้วก็ monochrome นะครับ เป็นรูปขาวดำนะครับ ก็มีฟิลเตอร์ด้วยนะครับ ก็จะมีหลายฟิลเตอร์ให้เลือกนะครับ มี Sketch มี Sepia แล้วก็ Aqua 1 Aqua 2 นะครับ ก็ normal เราใช้ normal แล้วกัน Flash ก็ on off ได้นะครับ หรือว่าจะ auto ก็ได้นะครับผม เรา off แล้วกันนะครับ Self Timer นะครับ ก็ตั้งเวลาถ่ายรูปได้ Selfie Mode นะครับ on off ได้นะครับ เปลี่ยนภาษานะครับ โอเค ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผม หลังจากตั้งค่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ถ่ายได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปเซลฟี่แล้วกันนะครับผม จะมองจากกระจกเซลฟี่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวดูว่าภาพจะออกมาเป็นยังไง เสร็จยังเสร็จแล้วนะครับ ให้ดูใกล้ๆเดี๋ยว ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเราคิดว่ารูปที่เราถ่ายเราพอใจแล้วก็กดปริ้นได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าไม่พอใจเนี่ยก็กด cancel ได้นะครับผมnumber ตรงนี้ก็เราจะปริ้นรูปออกมากี่รูปนะครับ ก็ 1 2 3 สูงสุดเลือกได้ที่ 5 รูปนะครับผม โดยปกติแล้วผมก็คงใช้ 1 แล้วกันนะครับโอเค ถ้าสมมติว่าผมยังไม่พอใจแล้วกัน ผม cancel ถ่ายใหม่ตรงนี้นะครับ ชึบถ่ายใหม่นะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะปริ้นให้ดูเลยนะครับผม พอใจแล้วก็กดปริ้นได้เลยนะครับ warming up นะครับ รอสักครู่นะครับผม ตอนนี้ได้ยินเสียง Printer แล้วนะครับปริ้นออกมาแล้วก็จะเป็นกระดาษสีขาวออกมาก่อนนะครับ Yellow นะครับผม สีเหลืองนะครับผม มาเจนต้านะครับ ก็เป็นสีม่วงแดงนะครับ Cyan นะครับ เป็นสีฟ้านะครับผม อันนี้เป็นสุดท้ายนะครับ laminating นะครับ ก็คือการเคลือบกันน้ำนั่นเองนะครับ ก็จะมีทั้งหมด4 layer นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย นี่ ความละเอียดก็คมชัดใช้ได้นะครับ ประมาณนี้ คือตรงนี้สามารถหักได้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้ก็หักออกไปได้ นี่หักออกไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองปริ้นรูปที่อยู่ในมือถือกันบ้างนะครับ อันดับแรกให้โหลดแอปที่ชื่อว่า Kodak Instant นะครับผม ซึ่งมีทั้ง iOS และ Android นะครับ โหลดเสร็จแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เข้ามาที่โทรศัพท์แล้วก็เปิดบลูทูธนะครับผม เปิดบลูทูธเสร็จก็เปิดกล้องนะครับ แล้วก็จับคู่กับบลูทูธที่ชื่อว่า Kodak Instant นะครับ ด้านหลังหมายเลข 4 ตัวนี้ก็จะเป็นหมายเลขเครื่องของเรานะครับผม ก็ เชื่อมต่อนะครับ โอเค จากนั้นก็ไปที่ Kodak Instant นะครับ ไปที่ Gallery แล้วก็เลือกรูปที่เราจะปริ้นนะครับ ผมเอารูปนี้ละกัน เป็นในรูปนี้ก็สามารถย่อขยายได้แบบนี้นะครับ ปรับแต่งหน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้เพิ่มความสว่างได้นะครับผม มืดสว่างนะครับ แล้วก็ความชัดนะครับ ความเข้มของสี แล้วก็ความคมชัดนะครับ คมมากก็จะดูแก่นะครับเราเอาแบบคมน้อยๆแล้วกัน ให้มันเบลอๆหน่อยนะครับผม จริงๆผมคิดว่า original มันดีอยู่แล้วนะครับ ผม back ดีกว่า แล้วก็ไปที่กรองนะครับผม กรองก็คือฟิลเตอร์นะครับ มีฟิลเตอร์ให้เลือกหลายแบบนะครับ รูปแบบนะครับ อันนี้ถ้าเราจะทำเป็นการ์ดวันเกิดหรือว่าการ์ดอวยพรวันคริสต์มาสก็ได้นะครับ อันนี้ก็มีให้เลือกนะครับ ว่าจะเอาการ์ดแบบไหนนะครับ เลือกแบบนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองออกแบบการ์ดอวยพรวันเกิดให้ตัวเองดีกว่า ให้มีคนออกแบบให้แล้วก็ออกแบบเองเลยนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ เรากลับไปที่รูปแบบนะครับ เป็นการ์ดอวยพรวันเกิด ผมใช้อันนี้แล้วกัน เลือกนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้พอใจแล้วก็เลือกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะปริ้นรูปเลย กดตรงนี้นะครับ ตรง Kodak Instant 911D นะครับผม เพื่อปริ้นนะครับ กล้องมัน sleep ไปนะครับ เดี๋ยวกดเปิดใหม่นะครับ โอเค ตอนนี้ติดแล้วนะครับ ก็กดเลย ได้ยินเสียงเครื่องเริ่มทำงานแล้วนะครับ นี่ออกมาแล้ว จะปริ้นสี3 layer นะครับ layer สุดท้ายจะเป็นการเคลือบนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็คมชัดใช้ได้เลยนะ นี่นะครับ ซึ่งทางโกดักเขาบอกว่ากระดาษที่ใช้เนี่ยเป็นกระดาษคุณภาพสูงนะครับ สามารถกันรอยนิ้วมือกันน้ำแล้วก็ทนต่อแสงอาทิตย์นะครับผม เพราะฉะนั้นรูปที่ปริ้นออกมาเนี่ยก็จะเป็นรูปคุณภาพสูงที่สามารถเก็บไว้ได้นานขึ้นนะครับ อาจจะเรียกได้ว่าสามารถเก็บได้นานกว่ารูปปกติทั่วไปนะครับผมโอเค สรุปนะครับ ผมคิดว่ากล้องตัวนี้ก็โอเคเลยนะครับ ดีไซน์ก็ดูสวยงามนะครับผม ถ้าไม่ได้ใช้งานเนี่ยวางเป็นของตกแต่งบ้านได้เลยนะครับ ส่วนคุณภาพรูปที่ปริ้นออกมาก็สีสันสวยงามเลยนะครับ ความคมชัดก็ใช้ได้เลยนะครับผม รูปที่อยู่ในมือถือกับรูปที่ปริ้นออกมาเนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากเลยนะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจกล้องตัวนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะครับผม
พิเศษสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับ สามารถเข้าไปกดรับคูปองส่วนลด 5% จากลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม
มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับ หรือไม่ก็ไปกดติดตามที่เพจ Facebook BORN TO BEER นะครับ มีอะไรก็สามารถ inbox เข้ามาพูดคุยตอบโต้กันได้นะครับผม โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ